มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะ
พี่น้อง
ตำบักหุ่ง
มื้อนี้
<laughs> เขียดทอดตำแจ่วไก่ทอดนิดหน่อยค่ะ
พี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
แค่เช็ดกะ มันคือเช็ดกะ
เขียดทอด สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินค่ะ นี่พี่น้องเขาได้มา พาไปกันไปไต่เขียดมาค่ะไต่เขียดตะโม ไปไต่ทุกคืนแหละค่ะพี่น้องแต่บ่บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะบางเทื่อก็ได้ถ่ายให้เบิ่งบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ สิมาเฮ็ดเมนู เขียดแดดเดียว <laughs> เขียดแดดเดียวไว้ถ้าทอดกินเนาะค่ะ ดิ่งพระสุธานะพี่น้องคนอื่นดิ่งพระสุธา ไปหาทุกมื้อเลยค่ะแต่บ่ค่อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเขาก็เอาขี้มันออก มีแต่โตไข่ๆพี่น้องเขียดนี่เขียดตะโม ฝนบ่ตกหรอกค่ะพี่น้องเอ้ยแห้งแล้งคือเก่า สั่งสิได้หลายก็นี่อยู่ค่ะ ไปหาทุกมื้อพ่อได้ตื้มกันเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเขียดมีแต่โตไข่ๆดีค่ะ ขี้ออก ก็จะเอาขี้ออกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้กินบ้านๆเฮา ได้กินธรรมชาติแซ่บแท้ๆที่ค่ะนี่ตากแดดเฮ็ดตากแดดเดียวแล้วก็เอาไปทอดโอ้ยแซ่บคักเลยค่ะ นี่แตะโตไข่ๆได้เขียดไข่ค่ะบางไหน โอ้ยทอดแซ่บคักเลยค่ะนี่ แล้วก็เอาขี้ออกก่อนเนาะค่ะ นี่แตะเขียดไข่ทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ไข่เขียดไข่เขียดไข่ นี่พี่น้องไข่เต็มท้องอยู่ค่ะบางเนี่ย แต่ไข่ต้มแซ่บค่ะ แต่ก็สิเอาคั่วไปสิเนาะค่ะพี่น้องแล้วเขาจะสิเอาไปมัก เฮ็ดง่ายๆ แต่แซ่บค่ะเมนูบ้านๆ ไปกินแล้วสิติดใจค่ะ คั่วเสร็จแล้วพี่น้องเป็นหน้าตาแบบนี้เขาสิมาปรุงเลยค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ใส่รสดี อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเข้ม <laughs> เขียดนี้มันต้องบ่อย่าให้อย่าให้มีเข้มค่ะ เพราะว่าเราไปตากแดดแล้วก็ใส่ผงชูรสเนาะค่ะ ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เนื้อแซ่บเนื้อนัว ใส่แค่นี้แหละค่ะ <laughs> อันนี้ใส่แค่นี้นะพี่น้องแล้วก็โคนเข้ากันค่ะมักไว้ โอ้ย แล้วก็สิเอาไปตากแดดมักไว้จัก สามสิบนาทีก่อนเนาะค่ะแล้วก็เอาไปตากแดด นี่ค่ะพี่น้องมีแต่เขียดไข่ดิค่ะนี่ แต่เขียดไข่เลย เดี๋ยวมักไว้แล้วค่ะมักไว้จักสามสิบนาทีเขาก็สิเอาไปตากแดด แซ่บค่ะพี่น้องดิ่งพระสุธา <laughs> เพิ่นเอิ้นดิ่งพระสุธาเนาะค่ะ พักไว้เราก็ <laughs> ก็มาตากแดดค่ะวันนี้ นี่แต่เขียดไข่พี่น้องเอ้ย แต่กินวะ
เด้อพี่น้องนี่เขียด เขียดแดดเดียวพี่น้อง
เราก็มาทอดมากินนำกันเด้อค่ะ
อยากทำขายคือกันแหละพี่น้อง แต่มันหายาก เขียดแดดเดียวพี่น้องเราเสร็จเรามากินนำกันเด้อครับ ตากแดดเดียวพี่น้อง ใส่แบบนี้ตากพี่น้อง ไม่ค่อยมีแมงวันกันแมงวัน
จะไข่เต็มท้องอยู่
เขียดไข่เขียดไข่พี่น้องแซ่บๆ
แซ่บอีหลีค่ะ
แดดเดียว นี่แต่เขียดไข่พี่น้องไข่เต็มท้องเลยครับ
หากินยากเด้ค่ะพี่น้อง
หายากพี่น้อง
ฝนบ่ตกจ้าเถื่อห้องมาทุกมื้อแต่ก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย
มีตัวใหญ่ๆเนาะ
ถ้าฝนตกก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกค่ะ นี่เลย
เดี๋ยวเรามาทอดกินพี่น้อง กินนำกันเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง แม่ครัวกำลังทอดเขียดเลยครับ เขียดแดดเดียวพี่น้อง บ่มีขายดอกเด้อนี่ต้องหาพี่น้อง เบิ่งมามาดูพี่น้องเขียดไข่ นี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องหากินยาก เขียดแดดเดียวแซ่บๆพี่น้อง บ่มีขายเด้อนี่พี่น้องอย่างหาเองครับ นี่แม่ครัวกำลังทอดเลยพี่น้อง เตาถ่านคือเก่าครับทอดเขียด เมนูวันนี้เมนูอะไรบ้างไหมนี่
ทอดเขียดค่ะพี่น้อง
ทอดเขียดอย่างเดียวเหรอ
ทอดเขียดกับตำบักหุ่งตำแจ่ว ทอดไก่ให้เด็กหน่อยน้ำค่ะ
พี่น้อง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ
พี่น้อง
สุกแล้ว
กินนำกันเด้อพี่น้อง
นี่ก็นะคะ เอาไปออกไปเห็น
พี่น้องทอดเสร็จแล้ว โอ้สงสัยจะได้หยิบกินก่อนแล้วพี่น้อง เห็นแล้วอยากกินแล้วพี่น้องนี่ เขียดไข่ พี่น้องแซ่บๆมีตัวสวยๆพี่น้อง หากินยากครับนี่ กินนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะ
พี่น้อง
ตำบักหุ่ง
มื้อนี้
เขียดทอดตำแจ่วไก่ทอดเด็กหน่อยค่ะ
พี่น้อง
โอ้
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไอ้แค่เช็ดกะ มันคือเช็ดกะเช็ด
เขียดทอด ดีมากค่ะ
ลมแรง
แต่บ่อ่อย
ฮะ
ตอนนี้ตำพริก
อืม
เสีย
นี่มันไก่ทอด
เสียขยับแล้วไหม
เขียดพี่น้อง
ลมแรงขึ้นมาติดทั้งหมดเลย
เนื้อติดมันๆค่ะ
ทำร้าย
แซ่บ เขียดทอดแซ่บแซ่บพี่น้องกรอบ
อาผี
กรอบเลยค่ะ
แล้วเขากินแล้วเขากระบะกระบะ
มาเด้อค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนมาเด้อค่ะ
ทำกุ้ง
นี่ลูก
แสบแสบแสบดูสิ
พี่น้อง
ไหนเอาเขาบ้าง
ก็ใช่
เอาลูกเอา เอาเขาให้พี่ออยหน่อย
มา
เอาขึ้นพี่ออยให้ขึ้นพี่ออยเอา
โอ้
ให้ขึ้นพี่ออย
อืม มันก็
แบบแห้งพี่น้องเอ้ยเนื้อแซ่บ
ข้าวออกลูกไอ้ก็ได้ สวัสดีค่ะไม่มีค่ะก็ต้องไงด้วยค่ะ
เอาดีๆสวัสดีอีกรอบค่ะพี่
ก็ได้เวลาแล้ว
นี่พี่น้อง
น้อง
สวัสดีแล้วสวัสดีพี่น้องแล้ว แล้ว
ใจแม่บอกว่าจังไหนแม่บอกจังไหนออยว่าดีไหม
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็วพี่ออยยังสวัสดีครับเลยนะ
สวัสดีค่ะไม่รับน้องอ๋อยแล้วค่ะ
เห็นไหมพี่ออยยังบอกมากิน
ตำบักหุ่ง ออยกินกับยังออย
แล้วภูมิใจ
ออยกับยัง ของคนบ้างนะของคุณ
เอาอีก
เอา แซ่บพี่น้องแซ่บๆมาค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ชอบ
แจ่วบอง
จริงชอบ
ภูมิใจสวัสดีแล้ว
แต่แม่บอกว่าจัง
เร็ว
นี่จะมาว่าชื่อว่าใจกับ
ไหน แม่บอกว่าจังไหน
ใจ
บอกว่าที่ไหนที่ไหนว่าดี
เขาบอกเราจำได้ว่าห่วงไอ้ที่จำได้แหละ
อืม
กินหลายๆได้หลายกินหลายเด้อ
สวัสดีครับเร็ว
มันไม่เคยได้
แล้วก็กินไก่
ส้มตำ กินส้มตำเลย
ใจนี้
เนี่ยพี่ออยยังกินเลยน่ะ
เอา
ออยสั่งตำหุ่งบ่ออย
คุยกับหูกับแม่ล่ะแม่
อ๋อใช่พ่อมันหรอ
อืม เขาคุยกับงู
ทำไร
ได้ฟัดเขา
ข้าว หก
นี่ตำหุ่งเล็กหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ใส่พริก
ข้าว ถ้าเป็นกาแฟอ่ะ อืม
คุยกันหุ่งหน่อยอ่อน
อืม
คุยกันหุ่งแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง เขียดหากินยาก
กินในเบิดตัว
ข้าวน้
มาไม่รอด เขียนเลือดตัวให้ใคร แซ่บบ่อ่อย
ลายเห็นก็แม่ เลยมันได้ใจเป็นไฟเลยใจเย็นจัง
ในเบิดตัวเลยค่ะ
ค่อยๆขยับก้อนใหญ่ๆนั่น
กินข้าวลูก
โอ้ย
อาปากกินข้าวข้าวด้วยอาปาก
แล้ว
ภูมิใจกินได้เขียด
กินดีๆน้ำไปเก็บเลย
เอาไก่มันไม่ไหนละมัน
กินดีๆลูก
นี่ได้แม่บอกว่าได้เลย
มันยังมึนมึนมึนแล้ว
แม่บอกว่าให้กินข้าว กินข้าวแม่บอกว่าจังไรให้กินข้าว
นี่กูเขาจะ
อืม กินดีๆลูก พี่ออยกินส้มตำหมู
เยอะ
ครับผม
เยอะ
มันพอกับมึง ใส่ไก่น้ำ
อ๋อเขาเลย
ได้ปะ ได้ปะ มาเด้อค่ะ
ไม่อยากกินอันนี้
มันกินแล้วลูกเอาเขาจำเอา
ใส่ปากลูกใส่ปากอยากกินข้าวใส่ปาก
เอาเขาจำคือพี่ออย อืม
นี่ไง
กินดีๆลูก
เข้าไป
เขาแม่
โอเค
ใส่ปาก
มันบอกผิดหรอ
บ่เผ็ดแม่บ่ใส่พริก
วงเพื่อปีศาจน้ำ น้ำน้ำเป็นร่มกับ
บ่ฮงบ่มีอันบ่มีบักเขือเทศพี่น้อง
น้ำแบบ
<laughs> เอาแบบบ้านๆ
แล้วสิแล้วเรา มาขยับไปด้วย แล้วค่อยขยับ เริ่มต้นไม้แล้วสิต้นไม้ กบกบ กบ งูงู
ไก่ก็ย่างตัวออมไก่ก็ย่างทอดเขียดนี่นี่
อ้าว อืม อ้าวไก่ไก่
ได้กดไหมล่ะ แม่ไข่หรอก
น้ำ
อืม
ไอ้ลูกเนี่ย
เอาเขา เนื้ออ่อนเขาบ่สบายเลย โอ้อิ่มแล้วค่ะ
เออ
ขอจบคลิปไปเพียงสนิทด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้นี่ด้วยค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะแม่อ้อย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแม่
ใจสวัสดีครับก่อนเร็ว
เจสวัสดีค่ะแม่
เร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีๆเร็ว
แม่บอกว่าจังไดแม่บอกว่าจังได
สวัสดีค่ะสวัสดี
อืม